สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องกุ๊กกิ๊กขายรถมือสอง วันนี้กุ๊กกิ๊กจะพาชม ToyotaAltis GR Sport คันนี้ปี 20 นะคะ มีคันเดียวแล้วอีกคันหนึ่งยังไม่ทันได้ลงขายไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันดีกว่านะ มาค่ะ โฉมนี้นะ สวยแล้ว สปอร์ตแล้ว แรงแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่อง 1.8 รถสีขาวมุกตัดขอบดำ ตัดล้อดำ ตัดสเกิร์ตที่มีลายดำนะคะ มันดูแบบมันขึ้นมาก มันแบบมันมีอะไร รถสีขาวต้องยอมรับว่าเป็นรถที่แบบมันแต่งแล้วมันสวยน่ะ พี่ๆขา แล้วก็ความเป็น Altis GR Sport คือสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะคะ ล้อแม็กลาย two-tone ขอบ 17 คันนี้ได้ยางปี 2023 ไฟหน้ากลมโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อม Daytime แล้วก็ Full LED แล้วพร้อมไฟตัดหมอกนะ ใครหาไว้ใช้งานทักหากุ๊กกิ๊กได้เลย ตอนนี้เหลือคันเดียวอีกคันนึงไม่ทันขายนะคะ ยังไม่ทันลงช่องติดจองไปแล้ว คันนี้มาอยู่ที่108,000ค่ะ แจ้งราคาขายเลยเนาะ 589,000 บาทค่ะ ซื้อสดไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ไปเร็วหน่อยนะคะ ก็พาชมโดยรวมรอบคันแค่ฉีดน้ำอย่างเดียวนะ รอบคันคันนี้ถือว่าเนียบมากเลยนะคะ ร่องรอยจากการใช้งานมีบ้าง แต่ว่าไม่มีแผลไม่ฉีกไม่ขาดนะ สเกิร์ตมีรอยตรงนี้นิดนึง ครูดนะ น้องเก็บปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบ พี่ๆมั่นใจได้อย่างหนึ่งคือรถไม่ได้ชนหนักแน่นอนค่ะ เพราะว่าถ้าปลดระวางเข้ามาก็ให้เห็นสภาพเดิมๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ไม่ได้สวยแต่ด้านหน้านะ ดูด้านท้าย ด้านท้ายก็สวยมาพร้อมสปอยเลอร์นะคะ สเกิร์ตเขารอบคันจะตัดขอบดำๆแบบนี้นะ มันทำให้รถดูแบบโดดเด่นมากขึ้นค่ะ สวยมากตัดกับสีขาว ชุดแต่งคือสเกิร์ตเดิมโรงงานนะคะ เป็นตัว GR Sport ก็คือมันแต่งมาแล้วแบบนี้ ท้ายน่าจะต้องใช้กุญแจ อ๋อ นี่ เป็นซีดานไม่เล็กนะคะ เป็นรถไซส์กลางนะ พี่ๆเอาใช้งานในเมืองนอกเมืองได้หมดค่ะ เพราะว่าเครื่อง 1,800 นี่คือแรงแล้วนะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ กล้องถอยมีครบค่ะ ความเป็นซีดานก็จะได้เรื่องลึกท้ายลึกแบบนี้ ได้เก็บสีเก็บกลิ่นแน่นอนนะคะ เดินทางใกล้ๆหรือว่ากับข้าวสายกับข้าวสายช้อปปิ้ง ครบจบนะ ได้หมด ท้ายเดิม ฝากระโปรงเดิมแบบนี้สวยๆน็อตไม่ขยับเลยพี่ๆค่ะ มีครูดสเกิร์ตด้านซ้ายนะคะ ทะเบียน 9734 สนใจทักหากุ๊กกิ๊กได้เขาบอกว่า G ตัวอัลติสตอนนี้ขาดนะ แต่ที่หนูมีทั้ง 1.6 1.8 1.8 Sport แล้วก็ตัว GR Sport เหลือคันนี้คันเดียวหมดแล้ว เอาฉีดน้ำแล้วก็มารีวิวให้ดูเลย รับรองว่า ตัวรถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนัก ไม่ตัดต่อไม่ติดแก๊ส ไม่เคยดัดแปลงสภาพ เพราะว่า เราเอาจากป้ายแดงดูแลรถเองนะคะ เขามี Book service อุปกรณ์ตัวรถครบ เบาะหนังสวยมากไม่ขาดเลยนะคะ ตึงทุกเบาะด้านท้ายน่าจะโดยสารน้อยมากๆเลยด้วย แล้วก็มีแอร์ตอนท้ายให้แล้ว ได้เบาะไฟฟ้าด้านคนขับที่สำคัญรุ่นนี้มีระบบความปลอดภัยเยอะมาก มีเตือนจุดอับสายตานะคะ ที่กระจกที่เรียกว่า blind spot เนี่ยสวยมากๆเลยพี่ๆขาทักหากุ๊กกิ๊กได้นะ คันนี้เหมือนจะมีทำนี่ไหมเดี๋ยวหนูดูประวัติให้นะคะพี่ๆทักหากุ๊กกิ๊กได้ กุ๊กกิ๊กดูให้ เบาะไฟฟ้า เบาะหนังไม่มีเบาะไหนขาดเลย มีรอยแบบนิดๆหน่อยๆจากการใช้งานเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ไมล์ 108,000 เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮนะคะ มีระบบสปอร์ตให้เพิ่มเข้าไปอีกถ้าอยากใช้ความเร็วความแรงนะคะพี่ๆค่ะ สามารถเร่งรอบเร่งแซงได้ จอมาพร้อมกล้องถอยชัดๆแบบนี้โตโยต้าส่วนใหญ่เขาจะเป็นจอตั้งๆอย่างนี้เนาะ โอเค แล้วก็มาอยู่ที่108,000อย่างที่น้องแจ้งไปค่ะ พวงมาลัยแบบไม่มีร่องรอยแบบขาดแว่นตรงไหนเลย สวยมากไม่ลอกเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction แล้วก็นี่เลยอำนวยความสะดวกสบายนะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยมี paddle shift แล้ว สวยมากคอนโซลกริบไม่มีแตกไม่หักตัดขอบแดงๆนิดนึงนะคะ ก็ คงคอนเซปต์ความเป็นสปอร์ตแล้วก็คือเบาะ ฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารก็คือเรียบมาก สวยมาก แล้วก็นี่ค่ะ สาวๆจะต้องชอบนะคะ มีไฟส่องแต่งหน้าด้วย ครบจบไปดูเครื่องนิดนึงนะ ก็สตาร์ทไว้พักหนึ่งแล้วค่ะ ฝากระโปรงเดิมนะ ป้ายมอกอยู่ครบค่ะ ดูรอยพวกเนี้ยที่เป็น เขาเรียกมันปั๊มมาจากโรงงานอะ มี inspector ตรวจได้ค่ะ ลูกค้ามาดูได้นะ หรือมีช่างมาพกมาได้เลยค่ะ ตามสภาพรายงานตามจริงไม่มีหมกเม็ดนะคะ พี่ๆค่ะรถโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่ตัดต่อไม่ติดแก๊สค่ะ สวยๆ แบบนี้สนใจเข้ามาดูได้ที่เพชรเกษม 77 เช่นเคย ทวนรุ่นอีกรอบนะคะ เป็น Altis 1.8 GR Sport ปี 2020 ไมล์อยู่ที่ 108,000 ค่ะ ราคาขาย 589,000 บาท ซื้อสดไม่มี VAT นะคะ ต่างจังหวัดออกรถได้มีบริการไฟแนนซ์และส่งมอบ วันนี้กุ๊กกิ๊กไปก่อน ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อยากดูรุ่นไหนเม้นหากุ๊กกิ๊กได้ค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย